สนับสนุนโดย สีตรากุ้ง 4 in 1 สีเคลือบเงาแห้งไว จบงานไว จบครบทุกงานเหล็ก
ก็ดูว่าจะไปได้สวยนะ โอ้ว่าแล้วอะไรอะ เสียงมาอีก ไอ้ยาทำไมเป็นแบบนี้เนี่ยสวัสดีทุกคนเฮียเปรมศักดิ์เองนะนี่ตึกแถวนี้นี่เป็นแหล่งรายได้ของเฮียหมดเลยเฮียเป็นคนดูแลแต่ตอนนี้ทำไมมันพังแบบนี้เดี๋ยวนะ เฮียตั้งสติก่อนอะไร เป็นสาเหตุทำให้เกิดเรื่องแบบนี้อ๋อเฮียรู้แล้วเป็นเพราะว่าช่วงนี้มีฝนตกหนักลมกระโชกแรงแน่ๆเลยโอ้อากาศในบ้านเราช่วงนี้นะในระยะนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามีพายุดีเปรสชันกำลังเคลื่อนตัวเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเมียนมาส่งผลให้ลมที่พัดปกคลุมไทยตอนบนมีกำลังแรงขึ้นรวมถึงลมที่พัดปกคลุมภาคใต้มีกำลังแรงขึ้นเช่นกันทำให้ 1-2 วันนี้มีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ขณะที่คลื่นลมในทะเลมีกำลังแรงบริเวณที่ฝนตกนี่คลื่นสูงได้มากกว่า3เมตรเรือเล็กไม่ควรออกเรือจนถึงวันพรุ่งนี้ เดี๋ยวเฮียพาไปดูแต่ละภาคจะเป็นยังไงเนาะไปดูที่ภาคเหนือกันก่อนมาสำหรับพื้นที่ภาคเหนือนะอากาศร้อน 34-36 องศาเซลเซียสมีฝน 60% ของพื้นที่ลมกระโชกแรงมีฝนตกหนักแถวแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางสุโขทัยตากและกำแพงเพชรภาคอีสานร้อนสุด 35 องศามีฝน 40% ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงแถวเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นนครราชสีมาบุรีรัมย์และสุรินทร์ภาคกลางมีฝนตกหนักมีลมกระโชกแรงแถวนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามและสมุทรสาครมีฝน 60% ของพื้นที่ร้อนสุดนิ 34 องศาภาคตะวันออกระวังฝนตกหนักเกือบทุกจังหวัดมีฝน 60% ของพื้นที่อุณหภูมิสูงสุด 29-32 องศาภาคใต้มีฝนตกหนักที่เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชระนองพังงาภูเก็ตและกระบี่ฝนกระจายตัว 60% ของพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝน 60% ของพื้นที่ตกหนักบางแห่งอุณหภูมิสูงสุด 32-33 องศาจ้ะ เฮียว่าโชคดีนะที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บแต่เพื่อความไม่ประมาทเดี๋ยวเฮียจะให้ลูกน้องมาดูให้เรียบร้อยดูทุกตึกทุกซอกทุกมุมนะแต่ว่าเฮ้ย เกือบไปแล้วอะยังไงดีอะขอตัวกลับไปตั้งหลักก่อนดีกว่าต้องออกจากพื้นที่อันตรายเหลือเกินสวัสดีนะทุกคน ทำไมเป็นแบบนี้ไปทางไหนดีอะ